Audio Jungle.
เรียนอาจารย์ประจำวิชาครับ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกับผมนายธีรภัทร์ เงางาม นักศึกษาชั้นปีที่สี่หมู่สองสาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ วันนี้ขออนุญาตมานำเสนอวิธีการเล่นเกมทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่จะเอาชนะในเกมดังกล่าว ชื่อเกมว่า ฟิโบนัชชีนิมนะครับ เกมฟิโบนัชชีนิมนะครับเป็นอย่างไร ที่มาครับฟิโบนัชชีนิมเป็นเกมคณิตศาสตร์เป็นเกมหักออกนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างจากเกมนิมทั่วไปนิดหน่อยนะครับ เหตุผลที่เรียกว่าฟิโบนัชชีนิมนะครับ เนื่องจากตัวเลขฟิโบนัชชีนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากในการคิดวิเคราะห์หากลยุทธ์การชนะเกมดังกล่าวนั่นเองครับ กฎกติกานะครับฟิโบนัชชีนิมนะครับมีผู้เล่นสองคนซึ่งสลับกันหยิบเหรียญออกจากกองนะครับ โดยในการเล่นผู้เล่นครั้งแรกเนี่ยผู้เล่นจะ หยิบเหรียญกี่เหรียญก็ได้แต่ไม่อนุญาตให้หยิบเหรียญออกไปทั้งหมดและในการย้ายครั้งต่อไปในแต่ละครั้งนะครับจำนวนเหรียญที่นำออกมาจะต้องเป็น จะหยิบได้เป็นสองเท่าของจำนวนเหรียญที่หยิบออกในครั้งก่อน ผู้เล่นใดที่หยิบเหรียญออกไปเป็นคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะ อ่าดูกติกาแล้วยังไม่เข้าใจขอยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ สมมติในกองเหรียญนี้นะครับดังภาพเนี่ยมีเหรียญจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดเหรียญ ผู้เล่นคนแรกสามารถหยิบได้ถึงยี่สิบเหรียญนะครับ สมมติว่าคนแรกหยิบออกหนึ่งเหรียญ นะครับผู้เล่นคนแรกหยิบหนึ่งเหรียญก็จะเหลือจำนวนเหรียญทั้งสิ้นยี่สิบเหรียญ ผู้เล่นคนที่สองก็สามารถหยิบเหรียญได้หนึ่งเหรียญหรือสองเหรียญก็ได้นะครับก็คือโควต้าคือเป็นสองเท่าของจำนวนครั้งแรกที่หยิบก็คือหนึ่งเหรียญนั่นเอง สมมุติคนที่สองหยิบออกสองเหรียญ นะครับ หยิบออกสองเหรียญจากสองเหรียญ ที่หยิบออกจากกองยี่สิบเหรียญก็จะเหลือทั้งหมดสิบแปดเหรียญผู้เล่นคนแรกก็จะสามารถหยิบได้เป็นสองเท่าของจำนวนคนที่สองหยิบ นะครับหยิบตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เลยนะครับก็คือ จะหยิบหนึ่งเหรียญก็ได้สองเหรียญก็ได้สามเหรียญหรือสี่เหรียญก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในโควต้าของ สองเท่าของจำนวนครั้งที่หยิบนั่นเองนะครับสมมติถัดมาผู้เล่นคนที่หนึ่งกลับมาหยิบหนึ่งเหรียญอีกครั้งผู้เล่นคนที่สองก็สามารถหยิบได้แค่หนึ่งหรือสองเหรียญ ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมนะครับขออธิบายอีกรอบหนึ่งว่า จำนวนฟิโบนัชชีคืออะไรนะครับจำนวนฟิโบนัชชีหรือว่าเลขฟิโบนัชชีคือจำนวนต่างๆที่อยู่ในลำดับจำนวนเต็มดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ส อง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ โดยมีนิยามของความสัมพันธ์ว่าจำนวนถัดไปนะครับจำนวนถัดไปก็คือ จะได้จากผลบวกของจำนวนสองจำนวนก่อนหน้าและสองจำนวนแรกกำหนดให้นะครับที่ต้องกำหนดให้ก็คือศูนย์และหนึ่ง นะครับศูนย์กับหนึ่ง หากเขียนในรูปของ สัญลักษณ์นะครับลำดับ เอฟ เอ็น นะครับก็จะได้ความเป็นความสัมพันธ์เป็นเกิดดังนี้นะครับ เอฟ เอ็น เท่ากับ เอฟ เอ็น ลบหนึ่งบวก เอฟ เอ็น ลบสองนะครับ ซึ่งเราจะให้ เอฟ ศูนย์ เป็นศูนย์และ เอฟ หนึ่ง เป็นหนึ่งนะครับ เอฟ สอง ก็จะเป็น พจน์ของ เอฟ ศูนย์ บวก เอฟ หนึ่ง นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า ไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะต่อไปนะครับขอเข้าสู่การเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ Fibonacci Nim สมมติในครั้งแรกนะครับเหรียญที่เขากำหนดให้มีจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบแปดเหรียญยี่สิบแปดเหรียญในหนึ่งกองนะครับเคาน์เตอร์นี่คือเป็นกอง นะครับ เราจะหยิบออกกี่เหรียญก็ได้นะครับนะครับ you may remove up to ยี่สิบเจ็ดนะครับ หมายความว่าคุณจะหยิบ ตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้จนถึงยี่สิบเจ็ดเท่านั้น ดังนั้นผมขอสมมุตินะครับขอสมมุติว่าถ้าผมหยิบออกไป
สองเหรียญนะครับ สมมติผมหยิบออกไปสองเหรียญ นะครับ ตอนนี้เรากำลังแข่งกับทางหุ่นยนต์นะครับ แข่งกับระบบ เอ ไอ ในเครื่อง สมมติผมหยิบออกไปสองนะครับ หยิบปุ๊บโอเค หยิบออกไปสองแล้วนะครับ คราวนี้ผู้เล่นคนที่สองก็คือในเครื่องเนี่ยเขาจะหยิบออกเขาหยิบออกไปสี่เหรียญจากยี่สิบหกก็จะเหลือยี่สิบสองนะครับ ผู้เล่นคนถัดมาก็จะสามารถหยิบได้ถึงแปดเหรียญด้วยกันนะครับ หยิบได้ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเหรียญ
โอเคพอผมหยิบออกห้าเหรียญเหลือแปดเหรียญเครื่องก็หยิบได้ทั้งสิบเหรียญเครื่องเลยหยิบออกไปทั้งแปดเหรียญปรากฏว่าเครื่องทาง เอ ไอ ชนะนะครับ เกมนี้ถ้าเราเล่นแบบไม่มีกลยุทธ์นะครับเราก็จะกลายเป็นผู้แพ้ทันทีนะครับทางที่เห็นนะครับก็คือตอนนี้เครื่องชนะแล้ว โอเค ขอนำเสนอกลยุทธ์ที่จะสามารถเอาชนะได้นะครับ นี่ครับตำแหน่งต่างๆ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ตำแหน่ง n ก็จะประกอบไปด้วยสาม ห้า แปด สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตเห็นว่าหากผู้เล่นคนแรกเนี่ยเราเริ่มเล่นจาก จำนวนกองเหรียญที่เป็นจำนวนฟิโบนัชชีอยู่แล้วนะครับ เรามีโอกาสที่จะแพ้สูงมากนะครับ เพราะว่าผู้เล่นคนแรกจะตกอยู่ในตำแหน่ง N นะครับตำแหน่ง N เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นอีกฝ่ายได้เปรียบ ดังนั้นวิธีการเอาชนะเบื้องต้นก่อนนะครับ คือผู้เล่นคนแรกเนี่ยควรจะ เริ่มเล่นจากตัวเลขที่ไม่ได้อยู่ในจำนวนฟิโบนัชชีนะครับ สมมติกองเหรียญมี ยี่สิบสอง เหรียญ ยี่สิบแปด เหรียญ สามสิบห้า เหรียญ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผู้เล่นคนแรกก็จะได้เปรียบทันทีในเชิงกลยุทธ์ เพิ่มเติมนะครับ กลยุทธ์เพิ่มเติม หากผู้เล่นคนแรกนะครับ เริ่มจากตัวเลขที่ไม่ได้อยู่ในจำนวนฟิโบนัชชีแล้ว อย่างเช่น สมมติถ้าเริ่มจาก ยี่สิบสอง เหรียญ ให้ผู้เล่น หยิบจำนวนเหรียญที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ที่เป็นจำนวนฟิโบนัชชีบวกกัน อย่างเช่น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เนี่ยได้จาก ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้ง ยี่สิบเอ็ด และ หนึ่ง เป็นจำนวนฟิโบนัชชีทั้งคู่ เราจึงหยิบออก หนึ่ง เหรียญนะครับ เมื่อเราหยิบออก หนึ่ง เหรียญแล้ว ผู้เล่นคนถัดไปก็จะตกอยู่ในตำแหน่งที่ ที่ n ทันทีก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สมมุติผู้เล่นคนที่สองหยิบออกไป สอง เหรียญนะครับ เพราะว่าผู้เล่นหยิบออกได้แค่หนึ่งหรือสองเหรียญเท่านั้นนะครับ ตามกฎสองเท่า เมื่อผู้เล่นหยิบออกไปสองเหรียญก็จะเหลือเหรียญสิบเก้าเหรียญ ผู้เล่นคนแรกก็ต้องกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าเหรียญแล้ว เราต้องหาตัวประกอบคำว่าสิบเก้าเนี่ยประกอบด้วยเลขฟิโบนัชชีอะไรบวกกันได้บ้าง สิบเก้า ก็จะประกอบไปด้วย สิบสาม ห้า และหนึ่งนะครับ กฎก็คือให้เราหยิบออก หยิบจำนวนเหรียญที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ตามกลยุทธ์ถึงจะชนะ สิบสาม บวกห้า บวกหนึ่ง ดังนั้นเราหยิบออกหนึ่งเหรียญเพื่อให้ตกที่สิบแปดเหรียญนะครับ ก็จะให้ผู้เล่นคนต่อไปเป็นคนเล่น ซึ่งผู้เล่นคนต่อไปก็จะสามารถเล่นได้เพียงหยิบออกได้แค่หนึ่งถึงสองเหรียญเท่านั้น นะครับ เราก็จะสามารถควบคุมต่างๆได้ ดังนั้นจึงขอยกตัวอย่างการเล่นตามกลยุทธ์นี้นะครับ เพื่อจะมาเช็คดูอีกครั้งว่าเราสามารถเอาชนะได้หรือไม่
สมมตินะครับ สมมติเราเริ่มที่ สี่สิบแปด เหรียญนะครับ ผู้เล่นคนแรกสามารถหยิบได้ หนึ่งถึงสี่สิบเจ็ด เหรียญเลย ดังกลยุทธ์นะครับ สี่สิบแปด นะครับ เราสามารถบวกจากอะไรได้บ้าง นะครับ มันจะเป็น ถ้า สามสิบสี่ บวก สิบสาม สามสิบสี่ บวก สิบสาม ได้ สี่สิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นเราต้องหยิบออกหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า ตกที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ สี่สิบห้า นะครับ เราสามารถผู้เล่นคน ที่สองนะครับ หยิบออกไปสองเหรียญจาก สี่สิบเจ็ด เหรียญก็จะเหลือ สี่สิบห้า เหรียญ ดังนั้นเราสามารถหยิบได้ถึง สี่ เหรียญด้วยกัน สี่สิบห้า นะครับ ประกอบไปด้วย สามสิบสี่ นะครับ สามสิบสี่ บวก แปด เป็น สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวก สาม เป็น สี่สิบห้า ดังนั้นเราหยิบออก สาม เหรียญครับ โอเค เมื่อเราหยิบออก สาม เหรียญก็จะเหลืออยู่ สี่สิบสอง เหรียญ ซึ่งผู้เล่นคนถัดไปสามารถหยิบได้ถึงหกเหรียญผู้เล่นเลือกหยิบหกเหรียญเลยดังนั้นเราก็จะเหลือเหรียญที่สามารถหยิบได้ อยู่สิบสองเหรียญนะครับจากสามสิบหกเหรียญ เราต้องทำให้ผู้เล่นคนถัดไปตกอยู่ในตำแหน่งที่ ที่ n ให้ได้นะครับตอนนี้เราทราบว่าสามสิบหกเหรียญมาจากสามสิบสี่บวกสองดังนั้นเราหยิบออกไปสองเหรียญครับเมื่อเราหยิบออกไปสองเหรียญแล้ว ผู้เล่นก็จะตกมาอยู่ที่ตำแหน่ง ที่ n ก็คือสามสิบสี่ นะครับดังนั้นผู้เล่นก็หยิบออกไปสี่เหรียญเราก็จะหยิบได้ถึงแปดเหรียญจากสามสิบเหรียญสามสิบมาจากยี่สิบเอ็ด บวกแปดบวกหนึ่งดังนั้นหยิบหนึ่งเหรียญนะครับ เหลือยี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับเพราะว่าผู้เล่นคนถัดไปหยิบออกสองเหรียญเหลือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมาจากยี่สิบเอ็ดบวกห้าบวกหนึ่งนะครับหยิบออกหนึ่งเหรียญครับ ผู้เล่นหยิบผู้เล่นคนถัดไปก็หยิบออกสองเหรียญจะเหลือยี่สิบสี่เราก็ ยี่สิบสี่มาจากยี่สิบเอ็ดบวกสามนะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกสาม เพื่อหยิบออกสามเหรียญเขาจะตกไปอยู่ที่ตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ดทันที ครับ สิบห้า มาจากสิบสาม บวกสอง เหลือเก้านะครับเก้ามาจากแปดบวกหนึ่งนะครับดังนั้นหยิบออกหนึ่งเหรียญเพื่อให้ตก ตัวที่แปด หกนะครับหกมาจากห้าบวกหนึ่ง อ่านะครับตอนนี้ เมื่อเราหยิบออกไปหนึ่งเหรียญเมื่อสักครู่นี้เขาตกมาอยู่ที่ห้า ห้าเหรียญนะครับ เขาสามารถหยิบได้ได้สองเหรียญแต่เขาหยิบออกหนึ่งเหรียญเพื่อให้ได้เหลือสี่เหรียญนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถหยิบได้หนึ่งหรือสองเหรียญจากจำนวนสี่เหรียญเท่านั้นเพราะว่าเขาหยิบแค่หนึ่งเหรียญ นะครับดังนั้นเราขอหยิบที่ หนึ่งเหรียญครับ เมื่อเราหยิบออกไปได้หนึ่งเหรียญนะครับก็จะเหลือเหรียญอยู่สามเหรียญผู้เล่นคนต่อไปก็สามารถหยิบได้หนึ่งหรือสองเหรียญผู้เล่นหยิบออกหนึ่งเหรียญนะครับเลยเหลือสองเหรียญซึ่งเราเนี่ยสามารถหยิบได้หนึ่งหรือสองเหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือเหรียญเพียงเพียงสองเหรียญเท่านั้นดังนั้นเราหยิบออกสองเหรียญทันที เราเป็นผู้ชนะครับ ดังนั้นการ
ใช้กลยุทธ์ก็ดังนี้เลยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอ นะครับ ดังนั้นจึงขอจบการนำเสนอนะครับ การเล่นกลยุทธ์การเล่นเกมฟีโบนัชชีนิมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ